สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำขนมชั้นชาไทยนะคะ สูตรนี้แป้งนุ่มมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นชาไทย หวานมันกำลังดี อร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูขนมชั้นชาไทยส่วนผสมตัวแรกก็คือแป้งค่ะ วันนี้เราจะใช้แป้งด้วยกันทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ ก็จะมีแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมค่ะ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายขาว หัวกะทิ ถ้าเป็นไปได้ให้เลือกใช้กะทิคั้นสดนะคะ จะทำให้ขนมออกมาหอมอร่อยมากกว่าใช้กะทิกล่องค่ะ แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆ ก็สามารถใช้กะทิกล่องได้ค่ะ กลิ่นมะลิ เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายชานะคะ แม่ซีใช้ตัวนี้ค่ะ ชาตรามือค่ะ เรามาเริ่มทำน้ำชากันก่อนค่ะ โดยใส่น้ำร้อนลงไปประมาณ 180 กรัมนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยผงชาประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็แช่ไว้แบบนี้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ พอครบ 15 นาทีเราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่หรือว่าผ้าขาวบางค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตั้งหม้อเพื่อต้มกะทิกันค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปทั้งหมดเลยนะคะ เราใช้อยู่ที่ 700 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ จากนั้นให้เปิดแก๊สใช้ไฟกลางได้เลยนะคะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ พอเราเคี่ยวไปจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดี น้ำกะทิเริ่มร้อน แต่ไม่ต้องถึงกับเดือดพล่านนะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดแก๊ส ยกลงได้เลยค่ะ จากนั้นให้เทแป้งทั้ง 3 ชนิดลงไปในชามผสมนะคะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ เทกะทิขณะที่ยังร้อนๆเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เย็นค่ะ มือหนึ่งก็คนไปด้วยนะคะ พอผสมเข้ากันดีแล้วเราจะทำการกรอง1รอบเพื่อให้แป้งมีความเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ แบ่งแป้งออกเป็น2ชามเท่าๆกันค่ะ จะใช้วิธีการกะหรือว่าชั่งให้เท่ากันก็ได้นะคะ ชามหนึ่งเราจะใส่น้ำชาที่ชงเอาไว้ 50 กรัมค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ส่วนอีกชามก็จะหยดกลิ่นมะลิลงไป 2 หยดค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งที่ผสมได้หยอดใส่พิมพ์ซิลิโคนตัวนี้ค่ะ เป็นพิมพ์ซิลิโคนลายกุหลาบสามารถทนความร้อนได้ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เซนติเมตรนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดพล่านแบบนี้นะคะ ใส่น้ำให้เกินครึ่งของรังถึง แล้วก็เปิดแก๊สใช้ไฟแรงค่ะ จากนั้นก็นำพิมพ์ลงนึ่งได้เลย เราจะนึ่งพิมพ์ให้ร้อนโดยไม่ต้องปิดฝาเป็นเวลา 5 นาทีค่ะ การนึ่งพิมพ์ให้ร้อนจะช่วยป้องกันไม่ให้ขนมติดพิมพ์นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็นึ่งพิมพ์มาครบ 5 นาทีแล้วค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆปรับไฟลดลง จากไฟแรงมาเป็นไฟอ่อนเพื่อทำการหยอดแป้งนะคะ การที่เราเบาไฟลงนะคะ จะช่วยทำให้ไอน้ำเนี่ยลดลงด้วย จะได้ไม่ลวกมือค่ะ จากนั้นก็หยอดแป้งลงไปเลย แม่ซีจะหยอดชั้นชาไทยก่อนนะคะ ก่อนจะหยอดแป้งทุกครั้งเนี่ยต้องคนก่อนนะ เพราะว่าเวลาที่เราวางไว้นานๆนะคะ แป้งจะมีการนอนก้นนะ ฉะนั้นต้องคนก่อนหยอดทุกครั้งค่ะ หยอดลงไปชั้นละ1ช้อนชาค่ะ หรือใครจะหยอดสีขาวก่อนก็ได้ไม่ผิดหลักการนะคะ พอหยอดชั้นแรกจนครบก็ให้ปรับไฟขึ้นเป็นไฟแรงนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ แต่ก่อนที่จะปิดฝาให้เช็ดไอน้ำที่ติดอยู่ด้านในออกให้หมด ไม่งั้นไอน้ำจะหยดลงบนหน้าขนมได้ค่ะ นึ่งไฟแรงแบบนี้ประมาณ 3 นาทีค่ะ พอครบ 3 นาทีก็เปิดฝาได้เลยค่ะ แต่เวลาเปิดต้องเปิดเร็วๆนะคะ เพื่อไม่ให้ไอน้ำหยดลงบนขนมค่ะ ลดไฟลงแล้วก็หยอดแป้งชั้นที่ 2 โดยสลับสีได้เลยค่ะ อย่าลืมคนแป้งก่อนหยอดทุกครั้งนะคะ ย้ำเลยค่ะ นึ่งไฟแรง 3 นาทีเช่นกันค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงชั้นสุดท้ายนะคะ มาถึงชั้นที่ 5 ชั้นสุดท้ายกันแล้วค่ะ วิธีการเช็คว่าแป้งสุกดีหรือเปล่า ให้ดูนะคะ แป้งจะต้องใสนะ ถึงจะสุกค่ะ ฉะนั้นแม่ซีแนะนำอย่างนี้ค่ะ ชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 4 ให้เพิ่มเวลานึ่งไปอีกชั้นละ 1 นาทีค่ะ อย่างเช่น ชั้นที่ 1 เรานึ่ง 3 นาทีใช่ไหมคะ ชั้นที่ 2 ก็ 3 นาที ชั้นที่ 3 4 นาทีแบบนี้ค่ะ แล้วก็หยอดชั้นสุดท้ายกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเต็มพิมพ์พอดีเลยนะ ชั้นสุดท้ายเราจะนึ่งนานหน่อยนะคะ ใช้เวลานึ่งอยู่ที่ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ สูตรนี้สามารถทำขนมชั้นได้ทั้งหมดประมาณ 30 ชิ้นนะคะ เราจะพักให้ขนมชั้นเย็นสนิทค่ะ จากนั้นมาแกะออกจากพิมพ์ดูกันค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นแล้ว เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ ชิ้นนี้ละกันนะคะ เวลาแกะให้แซะด้านข้างก่อนค่ะ แบบนี้นะ จากนั้นก็ค่อยๆปลิ้นพิมพ์แล้วก็แกะออกมาค่ะ เบามือหน่อยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขนมชั้นชาไทยค่ะ อ๋อลืมชิมให้ดูค่ะ เดี๋ยวมาแยกเป็นชั้นให้ดูก่อนนะ นี่ค่ะ สามารถแยกเป็นชั้นๆได้เลย ความเหนียวนุ่มเห็นไหมคะ นุ่มมากๆค่ะ ชิมเลยค่ะ นุ่ม หอม อร่อยค่ะ สูตรนี้แป้งนุ่มมากๆเลยค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นเอาออกมาวางให้คลายเย็นทานก็ยังนุ่มอยู่นะคะ รสชาติหอม หอมชาไทย หวานกำลังดีค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าสูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ